ครับสวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวชาวพม่าเชียงตุงแล้วก็ ต่างประเทศเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้พบกับ ตากิติชัย ใน เอฟ ซี ที่สอง เกี่ยวกับเรื่อง ควาย ควายหมองนี้ต่อไปก็สิเป็นศูนย์เรียนรู้ ในการเลี้ยงควายในอนาคตนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ถือโอกาสมาถ่ายทำเป็นรอบที่สอง ให้พี่ให้น้อง เอฟ ซี ผู้ที่ถามมา ให้เบิ่งชัดๆอีกรอบหนึ่งนะครับ อันดับแรกอะแนะนำเจ้าของทั้งสองท่านก่อนครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ซื้อ
จ้า ฉันชื่อว่าว่าลุนี่ชลเทพจ้า
อืมเอา
อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีอีกเที่ยหนึ่งเนาะ
อันนี้ อืม
อีฉันกับกาญจนาดาทรงกุลเข้ามาพอกันอีกเที่ยสองแล้วเด้อค่ะเด้อ
เที่ยสองบอกที่อยู่บอกซื้อบอกหยังน้ำแน่ครับอืม
จ้า
เป็น อยู่บ้านโพชัย
อืม
ตำบลโพศรีสำราญอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ครับมื้อนี้มาทายถ้ำเป็นรอบที่สอง รอบที่สองในมื้อนี้สิมาบอกวิธีการ ให้เจ้าของฟาร์มได้หูจักสามข้อ ต่อไปก็จะค่อยที่ขยายไปขยายไปนะครับ อันดับแรกข้อแรกนะครับ ให้เจ้าของควายได้รู้จักควายนะครับ การเลี้ยงควายต้องรู้จักควาย ถ้าบ่รู้จักนี่มันก็สิยากยากจังหน่อยหนึง คำบ่รู้จักแบบใดว่าที่ควาย คือสัตว์ เศรษฐกิจ ที่กำลังมาแรงณเวลานี้นะครับ ที่นี่ควายนั่น เป็นสัตว์ที่ชอบสะอาด บ่มักสกปรกเด้ แล้วก็ควายเป็นสัตว์ที่มักย่อง ถ้าเฮาย่องถือคอนี่ ไถหน้าเบิดมือเบิดเว้นกับ กับบ่เมื่อยอันนี้อันนี้ควายนี่เป็นสัตว์มักย่อง ที่นี่เป็นหยังจังว่าควายนี่
มาเขากล้องไหมไม่ได้เข้านี่เนาะ
เอ่อเป็นสัตว์ที่สะอาดคือสะอาดโดยที่ว่าบางคนก็เห็นมันนอนขี้ตม มันเป็นหยังจังจังนอนว่าที่สาเหตุที่มันนอนก็คือหนึ่ง มันสิมีเห็บมีเหามี ไอสัตว์ เล็กน้อยตัวน้อยตัวใหญ่มาเจาะมันมันก็เลยคัน ในเมื่อมันคันแล้วที่นี่บางตัวมันก็บ่มีมือมันก็บ่มีมือเนาะมันก็ไอไปถูเสา แล้วก็บางตัวมันก็ไปนอนขี้ตม บางตัวก็นอนน้ำเป็นหยังจังนอนขี้ตมก็เพื่อให้สัตว์หมู่นั้นบ่ได้มาเกาะกินเลือดมันได้ นั่นนั่นนั่นคือที่มานะครับ อันนี้ข้อที่หนึ่ง ถ้าหากน้ำเขาอาบให้ซุมือซุมือนี่นะครับมันสิเหลี่ยมมองใหญ่ไว้ซั่นเด้ควายนี่การเลี้ยงควายถ้าเขาอาบน้ำมันซุมือนี่ หนังมันจะเป็นเงาวับพุ่นละวันต่อไป อันนี้เว่าเรื่องเรื่องควายให้พี่น้องได้รู้ มาถึงข้อที่สอง ข้อที่สองนี่ เข้ามาสังเกตควาย เวลามันป่วยนี่มันเว้าบ่เป็นเด้บ่คือคนเด้เวลามันป่วยมันจะเป็นจังได
มันจะมาเด้อ
หนึ่งยามมันป่วยนี่ถ้าเขาปล่อยออกจากคอกไป
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อมานะ
มันสิเหงาแล้วก็หญ้าบ่กินนั่นคือป่วย ถ้าหากมันเป็นจังซี่สันนิษฐานได้เลยว่ามันป่วย ป่วยนี่ก็ถ้าหากเฮาฉีดยาเป็นยาปฏิชีวนะแบบต้นๆสามารถรักษาโรคได้ทั่วไปก็คือยาจำพวก
แน่นอน
ออกซี่ ออกซีเตตาไซคลีนพวกนี้เป็นยาฉีดกล้ามเอามาฉีดให้ ฉีดบ่เกินสองเข็มก็หายถ้าเริ่มป่วย ที่นี่อีกอีกประเด็นหนึ่งก็คือการเลี้ยงควายนี่อย่างน้อยๆเฮาก็ ทายทายท้องให้มันหรือขาพยาธิให้มันปีละเทื่อ ยาขับพยาธินี่ก็มีอยู่ครับยาขาพยาธิน้ำร้านขายยาน้ำร้านหมอน้ำปศุสัตว์ ขาพยาธิภายในและขาพยาธิภายนอกปีละเข็ม
อืม
ปีละเข็มฉีดให้เราพยาธิภายในก็จะตายเบิดภายนอกพวกเหาพวกเห็บพวกหยังมุนี่ก็จะตายเบิด อันนี้ข้อที่สองนะครับ มาที่นี่มาถึงข้อที่สาม ข้อที่สามนี่ เฮาสิเฮ็ดแบบใดการเลี้ยงควายจังค่อยสิสมบูรณ์แบบ หนึ่ง เฮาก็รักษาให้มันเนี่ยยามมื้อคืนคือให้มันนอนดีๆ นอนดีๆเฮาก็มีมุ้งให้มัน เฮ็ดเฮ็ดโรงเรือนให้มันสวยๆดีๆแล้วก็เฮาก็กางมุ้งให้มันในเมื่อมันกางมุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ไอ้ยุงก็เข้าไปกัดมันบ่ได้มันก็สิอยู่สบายในเมื่อมันได้นอนเต็มอิ่มนอนหลับกินแซ่บนอนนอนได้สบายมันก็สิง่ายไว้โตไว้นี่คือสามอย่างถ้าเฮาถ้าเฮาเลี้ยงควาย จำนวนสามข้อนี้ได้นะครับ
โอ๊ย
เฮาเลี้ยงควายนี่สามารถมีเงินมีทองได้นะครับ ปัจจุบันนี่ควายเดี๋ยวที่พี่น้องมึงบักปานนี่
อะไร
อีกสองปีข้างหน้านี่ถ้ามีคนมาให้นี่บ่ต่ำตั้งแต่แสนขึ้น ถึงเบิดนี่อีอีตู้เขาเล่นี่ก็เพิ่งสิเห็นคือกันนะอีตู้เขาเล่แตะกอนก็บ่ฮู้จักได้ยินแต่หมอลำก่อนเขาว่า หมอลำก่อนเขาว่าจังไดว่าที่ อีตู้เขาเล่ระวังเด้ออีตู้เขาเล่นี่ กูจอบมึงอยู่เบิดขึ้นก็บ่เห็นยามกลางเว้นจังพยางมางอมพวกหมอลำก่อนเขาว่าจังซี่ก็เป็นตาอยากหัวนะครับ
ดูยี่สิ เอาอีสิ
ที่นี่เฮากลับมาเบิ่งแต่ละตัวอีกรอบนึงอาเชิญครับ
ดู
เจ้าของ กลับเข้าไปเบิ่งแต่ละตัว
จะหอมมากเลย
อยากให้พี่น้องเบิ่งตำหนิกล้วยตัวนี้ชัดๆนะครับมา มาครับมา กล้วยชัดๆนี่นะครับคืออันนี้คือบักป่านทองนะครับ นี่
ไม่ตามนะ
เฮามาสังเกตได้จังสี่นะครับว่า
ปาน ปาน
ตามไม่บอก
กล้วยนี่สมมุติว่ากล้วยตัวใดมันสิมาค้ำคุ้นนี่เฮาสิมาอยู่น้ำเฮายังเป็นคู่กรรมคู่เวรหรือคู่บุญวาสนานี่มันสิมีตำหนิออกมาเลยเด้
ตามไม่บอกหรอก ว่า ว่ามา
นี่นี่นี่คือตำหนิทุกคนโบราณเขาเว้า
ว่า
คือนั่นก็แปลว่าไอ้เจ้าป่านทองนี่ที่มันมาอยู่น้ำเจ้านี่นะครับ แปลว่ามันสิมาค้ำคูณให้มันสิมาสร้างรายได้ให้วันดีขึ้นดีก็มี มีละมีคนมาถ่ายทำ YouTube มีคนมาเบิงบ่ได้คิดบ่ได้ฝันว่าว่าสิได้พ้อกัน เป็นวัวาสนาน้ำกันนะครับจังค่อยได้มาพ้อกันนี่ก็เอิ้น บักดอนป่านทองนะครับตัวที่มาค้ำคูณส่วนตัวนั้น
ตู้
ส่วนตัวนั้นอีตู้เขาเล่
ตู้เขาเล
โคตรเข้าไปใกล้ๆเขาบอกเขาเล่หัวก็เห็นมันสิเป็นจังซี่เนาะ
่
<laughs> เจ้าของก็ไปจับอวยอวยหนาอยู่ทั้งปีด้วย
พุ่นน่ะลูกเพิ่นกระมนอ่าตู้เขาเล่พุ่นน่ะ
อืม อืมอืมอืมนี่ นี่อีตู้เขาเล่ครับ ลักษณะกล้วยตู้เขาเล่มันสิเป็นจังซี่ นะครับพี่น้องผู้ใด บ่เคยหูก็สิได้หูผู้ใดบ่เคยเห็นก็สิเคยเห็น ควายนี่มักย่องแบบใดวะที่ สังเกตได้ควายตู้นี่สิบ่คือควายเขาเด้ ว่าแตะปล่อยออกคอกมันสิอยากแสดงกล้ามดากได้แล้วมันจะแล่นใส่พ่นกุนกุนกุนรถ นั่นล่ะ เขาเอิ้นว่าควายตู้มักส้น คนจนมักอวด คนจนจังไดวะที่ เขากิติชัยเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่เกือบยี่สิบปี เกือบยี่สิบปีว่าความมิ่งแต่คนจนครับ ว่าแต่หมอลำมีย่ามใดเต้นเขาเยาะเขาเยาะหนาหานจักจังไดเก่งเวดนะครับ เออเก่งเก่งแนวนั้นแนวนี้ไปหาตีเขา ย่ามว่าความเขาเสียค่าตีนี่ต้องไปหาจำให้จำหน้าไปหายืมพี่ยืมน้องมา <laughs> นั่นล่ะก็เอินว่าคนจนมักอวดอยากอวด นะครับ ที่นี่เอามายืนนี่ทั้งสามอืม
เอา มาละไปเข้ากล้องน้ำยาย
มายืนนี่ทั้งสามอืม อ่าจับจับเข้าไว้
เอาอีนี่มันอยากคืนจักหน่อย
อืม เอออ๋อ เดี๋ยวนี้
มาพี่จะมาสร้างพี่
อ่าช่องกิตติชัยนายกิติชัยบาลีที่ถาม เดี๋ยวนี้นี่ถ้านายกิติชัยพาไปจดทะเบียนกลุ่มนี่ได้บ่ คือกลุ่มเฮาสิตั้งขึ้นเป็นกลุ่มนี่ประมาณอย่างบ่ได้ให้ได้จักสิบคน ไปจดทะเบียนกลุ่ม
หัวน่ารัก
หัวน่ารัก
อยู่อยู่อยู่ที่สำนักงานเกษตรจดวิสาหกิจชุมชนแล้วก็ไปจดทะเบียนอยู่ที่ไอ้นั่นที่ที่พากันรวบรวมสมาชิกกลุ่มได้บ่
นับไปที่นี่ ได้จ้า
ได้ ตามสูตรสิบคนเนี่ยหาหาได้มันบ่
จ้า กะสิลองไปหาเบิ่ง
อืม
ต้องไปหาเบิ่งก็สิบ่ได้อยุติก็สิบ่มีอยุติ
แต่ว่าอย่าเอาผู้ขัดหมู่มาอยู่น้ำเด้อล่ะ
เอาผู้
ก็ไม่คน
เอาผู้ถือกัน
ผู้
ซื้อ
เอาผู้ถือกัน
ถือกันนี่ล่ะ
เออ
อยู่อยู่ใกล้ๆกันนี่ล่ะ
อยู่ใกล้ๆกันถือกัน
เอาอยู่ใกล้กันเอาพี่เอาน้อง
อ่า อืมอืม
ข้างบ้านข้างเคียงนี่ละ
อ่าเอาบ้านข้างเคียงรวบรวมรวบรวมได้ต่างคนต่างแลกเบอร์กันเรียบร้อยแล้วถ้าได้ครบสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนถ้าได้ครบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะค่อยโทรหา เดี๋ยวเขากิติชัยก็จะพาไปจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนอยู่ที่สำนักงานเกษตรแนะนำกลุ่มผู้เลี้ยง ควายไทยกระบือไทยนะครับ ก็ขออนุญาต พี่น้องผู้เพิ่นเป็น ไทยกรุงเทพ มันเป็นภาษาอีสานเด้อ คำว่าคุ้ยเนี่ย
มันบ่แม่นลามกหยังดอก
ว่าให้หูก่อนมันบ่ได้ล่ามกอีหยังดอก
คันคันอีสานเขาก็เอิ้นควาย
เออ
คันเฮาสิว่าควายควายเขาก็สิว่าเฮาดัดจริตซั่นเด้อเนาะ
แม่น มันสิไปจังซั่นล่ะ เพราะนั้นมันมีคนคนไทยกรุงเทพคนไทยภาคกลางเหมือนดอกเพิ่นก็คอมเมนต์มาอยู่ว่ามันเป็นเป็นเป็นภาษาที่ไม่ค่อยสุภาพเลยว่าซั่นว่า คำว่าควยมันก็คือควยนั่นละ
ควาย
หมายถึงว่า
ควายบ้านอีสานมันแปลว่าควายนั่นล่ะค่ะ
เออ เออภาคภาคกลางเขาเอิ้นว่าควายแต่ภาคอีสานเขาเอิ้นว่าควาย นะครับมันมันก็เลยฟังฟังแล้วซุ่มภาคกลางเพิ่นก็ทำแม่งทำแม่งเพราะนั้นมื้อนี้ก็เลยถือโอกาสกราบขอโทษคำคำว่าควายไว้ซะก่อนเด้อเบิ่งแล้วก็อย่าเฝ้าอ่อน
<laughs> อย่าเฝ้าด่ากัน
อย่าเฝ้าลบอย่าเฝ้าลบทิ้งมันเป็นภาษาทางอีสานนี่นะครับสำหรับควาย วังหันเว้าไปฮอดมองหาสมาชิกจดทะเบียน นะครับ
ตัวนั่นน่ะ
บาที่นี่เรื่องมาฮู้จะคุ้ยก็ฮู้แล้วเรื่องไปขึ้นทะเบียนนี่ก็ฮู้แล้ว
ตัวนั่นน่ะค่ะ ตัวนั่น
บาทที่นี่ก็มาเรื่อง เฮาสิเฮ็ดเป็นศูนย์เรียนรู้
ตัวนั้นคืออ้วนเหรอ
ให้พี่น้องมาเฮียนฮู้เกี่ยวกับเรื่อง
ตัวนั่นอ้วนอ่ะ
วิถีการเลี้ยงควายอยู่หม่องนี้ นะครับ
อ้วน
ตอนนี้อันดับแรกเฮาก็สิขึ้นป้ายซะก่อนว่า อยู่หน้าถนนพุละเป็นป้ายขนาดใหญ่อยู่ป้ายผ้าไว้นิ้ว นะครับขึ้นป้าย อันนี้คงได้เนาะ
จ้า
ทั้งสองท่านนี่บ่ขัดข้อง
ค่ะบ่ขัดข้อง
ค่ะบ่ขัดของค่ะ
ผมก็สิร่วม ในในเป็นที่ปรึกษาในกลุ่มกลุ่มนี้นะครับเพราะเป็นกลุ่มแรกที่บ่แน่มันที่อาจให้ให้เฒ่ากิตติชัยได้เกิดก็ย้อนนี่แหละ ได้เกิดอยู่ใน YouTube นะครับเรื่องเรื่องงัวเรื่องควายนี่แหละ
เจอ
อันละอันแปลว่า
ก็
ตรงนี้ยินดี
กูก็ไม่ใช่ครับ
ที่จะเฮ็ดเป็นศูนย์เรียนรู้
อ๋อคือ
จ้าเพราะว่ามันเป็นงานที่เจ้าของมักมันก็สิ
อ่า
เป็นเป็นที่จะของมักเป็นง่วนครับ
ให้ผู้อื่นมาเรียนรู้นำได้ก็ได้อยู่ดอก
อืม
เป็น
ติ
อืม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 
เออ เดี๋ยว
ตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้
ขอจะ
หลังจากนี้ไปภายในเดือนอ่า
ไปเป็นง่วนก่อน
กันยาเนี่ยเนาะให้รวบรวมให้ได้เด้อ
เออ ว่ามันใส่
จ้า
รวบรวมสมาชิกทั้งหลายทั้งปวงให้ได้
มาชมพู เดี๋ยวมันจะเป็น
นะครับ ให้ได้ยังต่ำกว่าสิบคนแต่ว่าถ้าได้เกินนั้นก็บ่เป็นหยัง
เขาใส่มัน แต่เขาก็มันว่าเขา
อันนี้สำหรับเลี้ยงควาย ส่วนควายนี่เราก็ยืนฟังอยู่ดอก
กินหญ้าได้นะครับ
<laughs> เรายืนฟังเราก็คิดว่าต่อไปนี้ก็สิเป็นศูนย์เรียนรู้ขนาดใหญ่อยู่
เดี๋ยว ผมก็
คงสิเป็นศูนย์แรกของอำเภอโนนสะอาดได้เนี่ยตำบลโพธิ์ศรีสำราญ ศูนย์แรกที่เป็นศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเลี้ยงควายไทยนะครับ อืม และที่นี่ก็พี่น้องผู้ใดสนใจก็ชวนเข้ามาหลายๆผมพร้อมที่สิให้คำปรึกษาพร้อมที่สิอ่าแนะนำเกี่ยวกับเรื่องแหล่งทุนนะครับ ปีนี้กองทุนฟื้นฟูนะครับ ให้เงินกู้แก่พี่น้องหลายกลุ่มอยู่เกี่ยวกับกลุ่มเลี้ยงควายเนี่ย กลุ่มละห้าแสนบาทห้าแสนบาท จะผมนี่ละคนหนึ่งที่ได้พิจารณาเกี่ยวกับเรื่อง
อายุอายุ
อ่ากลุ่มที่เขาเจ้าของงบเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องกล้วยกล้วยไทยนี่นะครับ ก็เขาเจ้าก็จ่ายดอกปีนี้ให้กลุ่มนี่ก็บ่มีบ่มีดอกเบี้ยจักบาทเงินห้าแสนบาท ให้มาพัฒนากลุ่มเจ้าของ อันนี้เป็นเป็น กองทุนฟื้นฟูที่ผมได้เป็นคณะอนุกรรมการอยู่ในหันในการพิจารณาโครงการ ที่นี่ถ้าหากเข้าจับกลุ่มกันได้เสร็จเรียบร้อย
อ้วน
ได้ได้เน้นได้เน้นหนาถาวรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ มันก็มีกองทุนมาซอยเหลือหลายอย่างอยู่บ่ว่าที่เป็นกองทุน ของเกษตรและสหกรณ์จังหวัดจังซี่เขาเจ้าก็มีเงินมาให้ นะครับ ต่อไปนี่บ่แน่ปศุสัตว์อำเภอ เขาเจ้าก็อาจจะออกมาติดตาม ทุกเดือนทุกเดือนนะครับ หลังจากลง YouTube คลิปนี้ ไปเป็นที่เรียบร้อย อืม ฝากเชิญชวนทั้งสองคนสมาชิกภายในหมู่บ้านภายอยากร่วมกลุ่มอันดับแรก
จ้าแม่นางวารุณีชนเทพเด้อจ้า
อ่าเรียนเชิญ
เรียนเชิญเนี่ย
พี่น้อง
ทุ่งทุ่ง
ที่
เป็นหนังครับ
จะมาเข้ากลุ่มอั่น นำกันก็ได้บ่เป็นหยังเด้อจ้า
ที่เป็น เมื่อของว่าเข้าก่อน
คู่ที่สอง
ค่ะ กับอันกาญจนาดาสมกุลก็ขอ เชิญพี่น้องผู้สนใจให้เลี้ยงสิเลี้ยงควายนี่ละ
มาก่อนดู
อืม
มาเข้ากลุ่มน้ำกัน มาเฮ็ดให้ เฮา พัฒนาไป
อืมอืม
ได้ไกลๆ
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวอย่าไปบังอย่าไปบังไหม
อืมทางรัฐบาลเพิ่นก็สิซอยเฮาคัน
อืม ครับ
เฮาเป็นกลุ่มที่แข็งแรงนะคะ
ส่วนพ่อบ้านล่ะ มีปัญหาปะ
พ่อบ้านก็บ่มีปัญหาดอกค่ะมันก็ เมียมักกับผัวก็สิมักนำกันแต่มักกันเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่เนาะ
เออจังสั่นละเนาะ
<laughs> กันผู้หนึงบ่กันผู้ผู้หนึงมักผู้หนึงบ่มักมันก็หังสิบ่ไปนำกันได้ตัว
อืม เออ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 
จ้า บ่มีปัญหาดอก
อืม อืมอืม เดี๋ยวนี้ถามคนแรกนี่อ่ะมีลูกจะคนละ
บ่เลี้ยงอัน
ลูกเจ้าของ
ลูก ลูกเจ้าของมีสามคนจ้า
มีผู้ชายจะคนมีแม่หญิงจะคน
แต่ว่า อันลูกคนที่แรกก็เสียชีวิตไปแล้วเด้อจ้าบัดนี้ก็เลยเหลือลูกสาวคนที่สองกับลูกชายหล่า
อืม
กับหลานกับหลานอีกผู้หนึ่งจ้า
อ๋อเหลือลูกสาวนี่เดี๋ยวนี้ได้เรียนหนังสืออยู่บ่
จ้าหลานสาวนี่ได้เรียนหนังสืออยู่ลูกลูกสาวก็เฮ็ดงานไปเฮ็ดงานอยู่จ้า
อยู่อยู่ อ่าผู้เรียนหนังสือเดี๋ยวนี้อยู่ชั้นไหนละ
อยู่มหนึ่งจ้า
อ๋อ นี่แหละสิเป็นนั้น ต่อไปสิเป็นค่าเทอมให้หมู่นี่แหละ
<laughs> สิเป็นทุนติ
<laughs> เป็นทุนเป็นค่าเทอม
เออ ส่วนส่วนส่วนท่านที่สอง
ค่ะ
เอ่อมีลูกจักคน
กับ มีผู้เดียว
ลูกไส้ลูก
มีลูกผู้เดียวอันลูกสาวเขาก็เป็นครอบครัวของเขาแล้วล่ะค่ะ
ลูกสาว อ๋อเขาแต่งงานแล้ว
ค่ะ
ก็
แต่งงานแล้ว
ก็ว่าเป็นนั้นว่าพ่อกับแม่สองคนเท่านั้นอยู่ร่วมกันเดี๋ยวนี้
จ้าก็อยู่สองคนเท่านั้นล่ะ
วันนี้ก็เลี้ยงควายสบายเจ้าสันบ่มีผู้ใดไม่ก่อกวน
บ่ บ่มีลูกน้อยบ่มีมีมีอยู่ละหลานเขาไม่ให้เอาเขาเอาเอง
อ่า
<laughs>
<laughs> แสดง
เขาย่านแม่เลี้ยงบ่เป็นนะเขาเลี้ยงเลี้ยงเอาเอง
เออเออ แสดงว่าสมมุติถ้าเขาตั้งกลุ่มเลี้ยงควายขึ้นมานี่สบาย
จ้า
เออบ่มีปัญหาเกี่ยวกับ
สบายเอาเอาผู้
อืม
สบายสบายคือกันนี่ละ
อืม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 
มันหลายโพดละ
อืมอืมโอ้
ผู้ที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายมักไร่มักนานี่ล่ะนำ
ผู้ มัน มันอายุ
อืม
กันนั่นล่ะ
ซ้ำนี่แล้วมัน เหมือดภาระแล้วล่ะมันมีแต่สิเลี้ยงควายเลี้ยงงัวไปเถอะละบัด
อืม เอออ่าโอเค สำหรับคลิปนี้พี่น้องที่เคารพก็คงบ่เอายาวดอก คลิปนี้ตั้งใจมาบอกวิธีการเขาเจ้าอยู่สามข้อก็คงบอกอยู่ในคลิปนี้แล้ว ถ้าเพิ่นจำบ่ได้เพิ่นก็จะเปิดคลิปนี้ฟังว่ามีข้อมีอีหยังแน่นะครับ แล้วก็เพิ่นก็จะได้ไปปฏิบัติได้ถูกต้องนะครับ ส่วนคลิปนี้ทั้งหมดทั้งผู้ขานายกิติชัยบาลีและก็
แม่
เจ้าของคู่เอ้ยเจ้าของอันอันคุ้ยทั้งสองท่านนี่ก็เพราะว่าที่เป็นแม่
วารุณีชนเทพเด้อจ้า
แล้วก็แม่
จ้าแม่กาญจนาดาสมกุลค่ะ
ก็ขออนุญาต เอฟ ซี สุผู้สุคนคำเว้าคำจาอาจสิบ่ไพเราะเพราะพริ้งเนื่องจากว่าศัพท์ภาษาอีสานกับภาษากลางบ่คือกัน ระหว่างควายกับควายบ่คือกัน ถ้าหากผิดแม่นแน่นเพียงก็ขอกราบประทานอภัย ถ้าหากถืออกถือใจก็อย่าลืมกดติดตามให้เฒ่ากิติชัยและกดแชร์กดไลค์ให้แน่เด้อสำหรับเฒ่ากิติชัยกับทั้งสามท่านก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ